สวัสดีครับตาชัยม่วนดีครับมื้อนี้ขอเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์จักหน่อยครับนี่ คือพัดลมมันบ่หมุนครับ การแก้ไขเบื้องต้นคือเรา เสียบปลั๊กแล้ว มันบ่หมุนครับ เราก็เช็คเบิ่งครับ เช็คทุกหม่องเลยครับใส่มิเตอร์ครับ ครับมิเตอร์เราก็ตั้งมาที่โอห์มครับผม แล้วก็กดตัวที่มีเสียงครับ เวลาเราทดลองเบิ่งว่าไฟเข้าหรือบ่เข้าเราก็กด กดสวิตช์ค้างเบิ่งครับ ไฟมันบ่เข้าเราก็เช็คเบิ่งสายนี่ก่อนว่าครับว่าสายขาดบ่ เราก็ เปิด ดากนี่ออกครับ เราก็เช็คสายตัวนี้ก่อนครับ สายที่มาจากไฟฟ้า เราก็เช็คเบิ่งว่าสายมัน เนี่ยถ้ามัน นี่มันก็สิดังปกติครับ ถ้าสายบ่ขาดเราก็เช็คอีกสายหนึ่งครับ ตัวนี้คือสายดำครับ ครับสายปกติครับ บัดนี้เราเช็คที่ สายเข้าเครื่องครับ เช็คเบิ่งว่ามันผ่านหรือบ่ผ่าน ครับเรากดสวิตช์ค้างไว้ครับ ครับ สวิตช์ก็ใช้ได้ บัดนี้เราเช็คทางในครับบัดนี้ ว่าเป็นหยังมันจั่งบ่หมุน เราก็ถอดหมู่นี้แหละครับออกเลยครับถอดฝา ถอดฝาออก อาการนี้ครับ ผมจะบอกก่อนครับ ส่วนมาก ตัวนี้ครับนี่มันขาดครับนี่ ครับนี่ ตัวนี้ตัวบ่กี่บาทหรอกครับถ้าเรารู้จักเปลี่ยนเองได้ครับต้องมีหัวแรงหัวนั้นครับมาเปลี่ยน คือมันเป็น ฟิวส์ครับถ้าเรียกเอิ้นง่ายๆว่าฟิวส์ครับ มันสิอยู่ทางในนี่ครับเดี๋ยวผมสิถอดให้เบิ่งว่ามันอยู่บ่อนใดครับแต่ผมสิถอดวัดให้เบิ่งว่ามันขาดหรือบ่ขาดครับเราต้องถอดวัดก่อนครับ ถอดตัวนี้ออกมาก่อนครับ นี่มันเป็นตัวนี้ครับนี่ ตัวนี้แหละตัวผ้าขาดครับ เนี่ยเราถอดมาแล้วเราก็วัดเบิ่งก่อนครับว่ามัน ถ้ามันบ่ขาดมันก็สิฮ้องครับ เนี่ยมันบ่มันบ่ฮ้องแสดงว่ามันขาดครับ เนี่ยปกติมันสิฮ้องจั่งซี้ครับ เนี่ยมันมิดจีรีเลยครับนี่แสดงว่ามันขาด
มีสองตัวนะ
ครับเราก็เอาตัวนี้ครับมา พันใส่กันไปนี่เลยครับ เพราะว่าตัวเก่านี่สายเขามันยาว ตัวนี้มันสิสั้นกว่าหน่อยหนึ่งเราก็ ตัดให้พอดีครับ ครับเราก็ตัดเลยครับ อีกเทื่อนึงว่ามันขาดแท้บ่ ครับนี่ ครับมันบ่ดังครับ ตัวใหม่มันก็สิดังครับ แสดงว่าตัวนี้ขาดแล้วครับ เนี่ยเป็นตัวลักษณะจั่งซี้ล่ะครับ มันคือกันเนี่ยแหละครับ เขาเอิ้นฟิวส์ครับ เอิ้นง่ายๆคือฟิวส์นั่นล่ะ นี่เราก็มาใส่เลยครับนี่ใส่ หม้องเก่ามันนี่แหละครับ มันผุแล้วตัวนี้ เราก็ สั้นเราก็พันใส่กันเลยครับ พันไว้แล้วเราก็เอาตะกั่วครับ เตรียมไว้จักหน่อยหนึ่งครับ กันบ่ให้มันหลุดครับ เดี๋ยว นี่ครับก็เชื่อมจั่งซี้ล่ะครับ เชื่อมต่อไว้ครับ มันก็ทรงกรอบๆแหน่แล้วล่ะครับ ทรงผุผุ ตีแรงก็บ่ได้หัก
มันสิบ่ช็อตบ่
ครับ เราเอากาวนี่ครับแตะไว้ กันบ่ให้มันขยับเขยื้อนได้ครับ
มันผุมันสิช็อตบ่ค่ะ ตาชัย
บ่ช็อตดอกคันบ่ขยับเขยื้อน คือบ่ติดวะ จั่งใดก็อย่าขาดเด้อล่ะเอ้ย ครับ บัดนี้เราก็ประกอบเข้า ครับ ลองเบิ่งเปิดสวิตช์มันก็ปกติครับ นี่เราบ่เปิดเข็มมันก็บ่ขึ้นครับ
อืม
ครับ เราก็ลองเช็กเบิ่งอีกรอบหนึ่งครับ ลองเบิ่งว่า มันช็อตหรือบ่ช็อตครับ ถ้ามันบ่ช็อตมันก็ คือ
บ่ช็อต
ตัวนี้มันบ่ขึ้นครับ ครับ เช็ก การเช็กก็คือ เราเช็กนำปลั๊กมันก่อนครับว่า มันติดหรือบ่ติดครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้คือสายมันช็อตหรือบ่ช็อตนี่คือเราเช็กตัวนี้ก่อนครับ แบบนี้บ่ช็อตครับ แต่บัดนี้เราลองเปิดสวิตช์ครับ เปิดสวิตช์แล้วก็เราก็ใส่เบิ่งครับ ว่ามันใช้ได้บ่ คันใช้ได้มันก็สิขึ้นแบบนี้ครับ
อืม
ครับ บัดนี้ผมก็เสียบไฟทดลองเบิ่งครับ เดี๋ยวเด้อ ครับวันนี้ผมเสียบไฟแล้วครับนี่ วันนี้ผมจะลองกดสวิตช์เบิ่งว่ามอเตอร์นี่สิหมุนบ่ครับ มาลองเบิ่งหนึ่งก่อนครับ ครับหมุนอยู่ครับ เนี่ย มันก็ใส่ได้ครับนี่ หมุนปกติเลยครับ
ได้หม้องใดมัน
เนี่ยแกนตัวนี้ครับนี่สังเกตเบิ่งครับนี่ ครับปิดไว้มันก็เศร้าครับ ครับนี่แหละคืออะไหล่ที่เราเปลี่ยนครับมันเป็นมีตัวนี้แหละครับที่ สาเหตุที่มันบ่หมุนบ่หยังครับ วันนี้มันเป็นพัดลมเก่าครับผมก็สิแปลงใส่ครับตัวนี้มันใส่ได้แล้วเราก็ประกอบเขาเลยครับคือตอนนี้คือ มันใส่ได้แล้วครับหมุนปกติแล้วครับ นี่แหละคือการแก้ไขเบื้องเบื้องต้นแหละครับ ส่วนมากมันสิเป็นกับตัวนี้แหละครับสองอย่าง ครับมันมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่มันหมุนช้าครับ คือตัวนี้ครับ ตัวนี้คือถ้าพัดลมหมุนช้าคือเราเปลี่ยนตัวนี้ถ้ามันบ่หมุนเลยก็คือเปลี่ยนตัวนี้ครับ นี่อาการของมันมีแค่สองอย่างครับส่วนมากเลยครับถ้าเราเปลี่ยนตัวนี้แล้วบ่ได้ใช้บ่ได้ก็คือมอเตอร์ ขดลวดขาด ใช้บ่ได้เลยครับตัวนี้คือต้องถิ้มเลยครับ ครับบัดนี้การดัดแปลงอีกหน่อยนึงครับ คือเราแปลง จาก พัดลมที่มัน ห่างมันแตกอิหยังเราก็ ดัดแปลงเอาได้ครับ ไฟลองเบิ่งครับบัดนี้ ว่ามันสิแห้งบ่ ครับแจ๋วเลยครับ หมุนปกติครับ ลมเก่าก็ซ่อมใส่ได้
มันคือแรงกว่าตัวนี้
หมุนอย่างแรงเลยครับ ใส่ได้ปกติครับ มื้อนี้ มาเฮ็ดคลิป ซ่อมพัดลมให้เบิ่งครับ เล็กๆน้อยๆเป็นความรู้ ที่สามารถเฮ็ดได้เอง ครับผม ขอให้เขามี อุปกรณ์หมู่นี้ครับนี่ เตอร์ครับ พวกซี่ที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งนี่แหละครับก็คือตัวนี้ครับ อาการของมันก็เป็นเกี่ยวกับตัวนี้อย่างเดียวครับ ถ้าบ่หมุนเลยนี่คือตัวนี้ครับถ้าหมุนช้าก็คือซี่ที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งนี่แหละครับ ครับมื้อนี้ขอขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามคลิปตาชัยม่วนดีครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเป็นกำลังใจให้ตาชัยม่วนดีครับมื้อนี้ขอขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ